สวัสดีครับพบกับช่องเมียนเฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
บราซิล
ยิงจุดโทษแล้วก็รับจุดโทษของเรานะครับ ขอเลือกทีมเป็น
กรุ๊ป F
อาร์เจนตินาเข้ากรุ๊ป F พบอิตาลี
อิตาลี
ผมว่าผมแพ้ยังไงไม่รู้อะแบบเราได้เล่นโกแบบยิงสามเหลี่ยมมาโอ้โหลูกนี้ ปั่นไป พึบพึบพึบยิงมาตรงนี้ โกยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
มาลูกนี้โกต้องรับให้ได้ครับ
ไกลตีนมาก
คามื อเลยครับ มาตาเราโกเราครับ
ไอ
โดนเซฟไปแล้วครับลูกหนึ่งสวยแล้วไม่อยากเล่นอาร์เจนตินาเลยมันกาก
เอ๊ะหรือว่าคน
บุตเก ตไปครับ 2-1 ยิงใส่เสริมดีมาลูกนี้ 2-2
เสมอแล้วแหละ
ลูกนี้เซฟไม่ติดแน่นอน
นี่
โกมันแบบ
โกจมดิม นี่ขอชนะ
มันยังไม่ได้ขยับอีกเหรอ 3-3 อยู่ครับลูกนี้ ต้องเซฟลูกนี้อุ้ยพลาดไปแล้ว
เราคำให้เข้าเลยเน็กไม่งั้นเสมอ
ไปครับชนะอาร์เจนตินาชนะอิตาลีครับ
ชนะ
4-3
วิ ที่รถตูดกูอีก
ผมว่าผมไม่ผ่านนะจริงมันแรงไม่ยิงแรงนะ ดูยิงทักคาเลย
ดูกองเชียร์
ปัดมา โอ้ลูกนี้ เข้าประตู อู้ มา
เล่นตอนเผลอ
ลูกนี้ครับรับมาเอ้ยเสียมาก
เตรียมดิ
อาร์เจนตินา เปิดลูกฟรีคิกลูกนี้อุ้ย
ไม่เข้าถือว่าไม่เข้าไป เกริ่นน้ำไอ้น้อง
4-2 ครับอาร์เจนตินาชนะ โอ้ อ้าวเราได้ผ่านรอบ8 ทีมสุดท้ายแล้วครับ
คามา คามารูนแคมารูนแคมารูน
ได้ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแล้วครับ
สวิตเซอร์แลนด์ต้องแข่งกับสวิตเซอร์แลนด์แน่ๆ
เออ อ้าว
เฮ้ยเป็นบั๊กเหรอวะ
ช่องมีแอนเฟน สวัสดีครับพบกับช่องมีแอนเฟนนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ stop ไปนะครับเพราะว่ามันเกิดปัญหาขัดข้องเล็กน้อย เมื่อกี้เราได้เล่นอาร์เจนตินาไปขอเล่นเป็นทีม โปรตุเกสครับ แชมป์ของยูโรเมื่อกี้เราได้ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแต่ว่า ต้องรับลูกนี้ของเยนากา ออกครับ
ผมเตะมันจะหัวร้านทุกคนเลยเนี่ย โกยืนนิ่งโอ้โหโค้ชบอกว่ามึงทำเชี่ยอะไรนะโอ้โหตรง เป๊ะเด็ก อ๋อเบอร์10
ยิงลูกนี้ ทำประตูให้กับ 2-0 ลูกนี้เข้าแน่นอนอ่ะมันยิงไกลอ่ะ มันอาจจะมีตลกเล็กน้อยนะครับเผื่อจะมีโกจมดินหรือโกลอยฟ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชุดเกาะ 3-2 ครับ โดนเซฟว่าลูกนี้ 3-2 แล้วโดนแล้วลูกนี้ โอ้ย
ชนะ
4-3 ครับ ลุ้นจุดโทษกันเลยครับ รอบเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 รอบ 16 ทีม
แบบ 16ทีมสุดท้าย บราซิลเอาไง ครับสไม่
ชนคานนะบราซิล อันนี้มันเป็นแค่เกมนะครับอย่าเครียดนะครับ
แต่ทำให้หัวร้อนได้นะจ๊ะ
โอ้โห
มึงไปไหนมึงพาโกไปไหน
กาเลตบิล อู้โดนเซฟแล้วบราซิล ลูกนี้ อู้นึกว่าเนย์มาร์สังหารลูกนี้แล้วยิงกลางตัวเลยเนี่ย ไม่ออกมาเบอร์7เลยนะหนู จะเล่นโรนัลโด
เฟิร์ส
ชนคาน
เมื่อกี้ใคร โหเบอร์8
3-3 ครับได้ยิงอีกครั้ง ถ้าลูกนี้เข้าก็ อู้ชนคานอีกแล้ว โอ้ สุดยอดครับบราซิลกับโปรตุเกส
อุ้ย
เข้าแล้ว4-3 โรนัลโดหัวล้าน
ทำไมเดี๋ยวโรนัลโดหัวล้าน
ถ้าเสียลูกนี้ติดก็ อุ้ยเสียได้ เอา
Yes แน่นอนตัวนี้ yes แน่นอน
มินโยเล่
คอนจะคอ
ชนะบราซิลครับ5-4ครับ เนย์มาร์เอารอบ8ทีมสุดท้ายแล้ว
เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์แข่งกับเนเธอร์แลนด์
ถ้าแพ้อย่าเครียดนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเพิ่ง เริ่มเล่นครั้งแรก เล่นไม่เก่งหรอก คี 1-0โอ้ 1-0อยู่ครับเนเธอร์แลนด์เก่งมาก โอ้โหลูกนี้โดนไม่โดน
เป็นเป้า
โปรตุเกสต้องนำเขา ให้ได้ก่อนนะครับ
เนเธอร์แลนด์จะ เข้าไปแล้วเนเธอร์แลนด์
ถ้าพลาดลูกนี้ก็จบนะครับ
เย่ชนะ
3-0ครับ รอบ4ทีมสุดท้ายครับ โปรตุเกสพบ
เบลเยียม
เบลเยียม
เบลเยียม กะหล่ำปี
เอาเยือนบ้านเบลเยียมอีกโอ้โหแพ้
วิทำไมตัวดำมองไม่เห็นเลย
เยือนบ้านเบลเยียมซะด้วยครับ โอ้โห ผม ก็ไม่รู้นะครับเขาก็
โอ้
อู้พลาดไปแล้วครับ
ย
รู้เลยครับแพ้
เออน่าจะใช่มั้ง นั่นแหละใช่แน่นอนแหละ นี่ ติดติดเลย บอมี